ดูสิทุกคน นางซื้อมะม่วงมาไว้เยอะเลย
เอาไป
เปรี้ยวด้วย
ไม่เอาไปยำให้หนูกินหน่อย
อ่ะ
พี่ยำให้หนูกินหน่อยนะ
เออ
เอาลูกเดียวพอละประหยัด
อ่า
อันนี้เอาไว้กินเมื่ออื่นเมื่ออื่น
ได้
ม่วงมะม่วงอะไร
มะม่วงเปรี้ยวจี๊ด
มะม่วงแรด
แรด
เปรี้ยวไหมมะม่วงแรด
เปรี้ยวเพราะมันแรด
จริงเหรอ เอาลูกเดียวพอไหมอ่ะ
อืม
เอาอีกมา
อืม
เนี่ยใช้อันนี้ยำพี่ก็ทำเป็น
เออน้ำยำไป
ง่ายๆ เดี๋ยวหนูไปสับให้นะ
เออโอเค นี่ทำอย่างนี้
ปอกอย่างง่าย
อืม
อันนี้เอาไปทำปุ๋ยนะทุกคน
อืม หนูสับให้พี่นะเดี๋ยวพี่ทำให้
ได้ค่ะ
สับแบบอะไรนะมะละกอ
อืมมะม่วงมันเริ่มเหี่ยวแล้วอ่ะ ดูดิ
อืมเอาลูกใหม่ป่ะ
หรือว่ามันจะสุก <laughs>
อืม
พอแล้วได้แล้วไม่เอาแล้วอ่ะเสร็จแล้วพี่มายำ
ได้ได้ได้เดี๋ยวยำเองอ่ะเอาเอามะม่วงใส่เข้าไปในนี้ก่อน
อืม พี่ยำ
อ่าเสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกนะใส่เข้าไป อ่ะหลังจากใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คนคนคนเข้าไปเลยอ่าเห็นไหมเห็นไหม คนอย่างนั้นแหละ ง่าย แซ่บ อร่อย อ่ะพอละพอละได้ที่ละกินได้ครับ
เดี๋ยวหนูใส่เพิ่มนะ มันดูแบบ
อืม
ไม่เข้มข้น ใส่เพิ่มก่อน
เนี่ยนะทุกคนยำง่ายมาก แค่ใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนก็เสร็จละ
น้ำพริกอันนี้
อ่าดีไหม ไปหาซื้อได้ที่ไหนฮะ
ในเพจเนี่ย
Lazada
Lazada ก็ได้
เออ แล้วก็เพจเนาะสั่งได้
ชิมดูก่อน
ชิมก่อนเลย
อร่อย
จริงอ่ะ
จริง
อืม
ต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะ ถ้ามัน ต้องกินกับของเปรี้ยวๆนะ
อืมพอดี
อืม